ป่าช้าแห่งหมู่บ้านน้ำสาบสูญ ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้ชายป่าแห่งหนึ่ง มีเรื่องเล่าถึงป่าช้าลึกลับ ที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกขาวเกือบตลอดทั้งปี หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเล็กๆที่ไหลผ่านภูเขาและเข้าไปในป่าลึก ซึ่งคนในหมู่บ้านมักเรียกมันว่า แม่น้ำสาบสูญ เพราะไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า แม่น้ำนี้ไปสิ้นสุดที่ไหน ตำนานเล่าขานกันมาว่า ป่าช้าแห่งนี้เป็นสถานที่ฝังศพของทหารที่ถูกสังหารในการสู้รบกับโจรปล้นเมืองเมื่อ100 กว่าปีก่อน ในคืนหนึ่งที่มืดมิด ทหารเหล่านั้นถูกโจมตีและฆ่าตายหมดในป่าช้าแห่งนี้ โดยไม่มีใครมาเก็บกู้ศพ หรือทำพิธีศพตามประเพณี วิญญาณของพวกเขาจึงยังคงวนเวียนอยู่ณที่แห่งนี้ ไม่สามารถไปสู่สุคติได้ เมื่อ2 ปีก่อน หญิงสาวคนหนึ่งชื่อออน ได้หายตัวไปในคืนหนึ่งอย่างไร้ร่องรอย ขณะที่เธอกำลังเดินกลับบ้านจากตลาดกลางคืน โดยปกติแล้วออนจะเดินกลับบ้านผ่านเส้นทางที่ติดกับชายป่า เพราะเป็นทางลัดและสะดวก แต่ในคืนนั้นมีข่าวว่าหมอกลงจัดทั่วทั้งหมู่บ้าน ออนไม่ได้กลับถึงบ้านเลย และไม่มีใครพบเห็นเธออีกเลยหลังจากคืนนั้น คนในหมู่บ้านต่างเชื่อกันว่า ออนอาจถูกพาตัวเข้าไปในป่าช้า โดยวิญญาณที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย ข่าวลือนี้ทำให้ทุกคนต่างหวาดกลัว ไม่กล้าเดินผ่านทางลัดที่ติดกับป่าอีกต่อไป แม้แต่ตอนกลางวันก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บริเวณนั้น อย่างไรก็ตามในปีต่อมา มีกลุ่มวัยรุ่น6 คนที่ไม่ได้เชื่อในเรื่องราวผีสางอย่างที่ผู้ใหญ่เล่าขาน พวกเขาได้แก่ เด่น ตู่ ก้อย ฟิล มะนาว และเตย ทั้งหมดนี้เป็นเพื่อนสนิทกัน และมักจะชอบทำเรื่องท้าทายและแตกต่างเสมอ พวกเขาตัดสินใจว่าจะเข้าไปพิสูจน์เรื่องป่าช้า และหาคำตอบว่า ออนหายไปไหนกันแน่ เราจะไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาเลยว่า ป่าช้าไม่มีผีอะไรทั้งนั้น เด่นกล่าวขึ้นในวงเพื่อนๆที่มานั่งคุยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ริมชายป่า ทุกคนต่างเห็นด้วย แม้จะมีความกังวลอยู่ในใจ แต่ก็ไม่อยากแสดงออกต่อหน้าเพื่อนๆ คืนหนึ่ง กลุ่มของพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะไปเยือนป่าช้าในช่วงดึก พวกเขาเตรียมไฟฉาย เชือก และของใช้ที่จำเป็น เผื่อว่าต้องเข้าไปในป่าลึก และพบเจอกับสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง เมื่อถึงคืนที่นัดหมาย ฟ้าก็เริ่มมืดลง และหมอกขาวก็เริ่มลงจัดเช่นเคย กลุ่มวัยรุ่นทั้ง6คน พากันเดินไปยังทางลัดที่ติดกับชายป่า บรรยากาศเงียบสงัด จนได้ยินเพียงเสียงใบไม้กระทบกันกับสายลมเบาๆ พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ จนเจอกับป้ายไม้ที่เขียนว่า ป่าช้า ห้ามเข้า ด้วยอักษรเก่าที่แทบจะลบเลือน ตู่ยิ้มเยาะและพูดว่า ดูสิ นี่เป็นแค่ป้ายเก่าๆ ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก เขาก้าวข้ามป้ายเข้าไป ก่อนใครเพื่อน คนอื่นๆก็เดินตามเข้าไป ทั้งที่ความรู้สึกขนหัวลุกเริ่มเข้ามาแทรกซึมในจิตใจทีละน้อย พวกเขาพบว่าภายในป่าช้านั้นเป็นที่ราบที่เต็มไปด้วยก้อนหินและต้นไม้ที่ตายแห้ง กลิ่นเหม็นอับของเน่าเปื่อยโชยออกมาในอากาศ ก้อยส่องไฟฉายไปที่พื้น และพบว่ามีรอยเท้าเก่าที่ดูเหมือนจะเป็นรอยเท้าคนเดินอยู่เต็มไปหมด แต่ไม่มีใครรู้ว่า รอยเท้าเหล่านี้มาจากใคร และเมื่อไหร่ ในขณะที่พวกเขากำลังสำรวจป่าช้าอยู่นั้น ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากทุกทิศทาง มันเป็นเสียงที่ไม่ชัดเจน เหมือนเสียงลมพัดผ่าน แต่เมื่อตั้งใจฟัง พวกเขาก็ได้ยินคำพูดที่คละเคล้ากันว่า ช่วยพวกเราปลดปล่อย ฟิลรู้สึกหนาวสั่นและเริ่มตะโกนว่า ใครอยู่ที่นี่ แสดงตัวออกมา แต่คำพูดของเขาก็สะท้อนกลับมาในความเงียบ เสียงกระซิบเหล่านั้นยังคงดังต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่มีท่าทีว่าจะหยุดลง จู่ๆเตยก็เห็นเงาร่างของคนหลายร่างยืนอยู่กลางหมอกขาว ร่างนั้นดูเหมือนจะสวมเครื่องแบบทหารเก่าๆที่เปื้อนเลือด และเนื้อตัวซีดขาวราวกับไร้ชีวิต แต่พวกเขาก็ยืนมองมายังกลุ่มวัยรุ่นอย่างเงียบๆ มะนาวกรีดร้องด้วยความกลัวและหันไปมองเพื่อนๆ แต่พบว่าทุกคนต่างก็เห็นภาพเดียวกัน ไม่มีใครพูดอะไรออกมา และเสียงกระซิบเหล่านั้นก็ยิ่งดังขึ้น จนทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนหัวใจจะระเบิดออกมา ตู่ที่เป็นคนที่ดูเหมือนจะกลัวน้อยที่สุด ก็เริ่มมีน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เราควรกลับกันเถอะ เขากล่าวด้วยเสียงสั่น แต่ก่อนที่พวกเขาจะทันได้หันหลังเดินหนี ทันใดนั้น อากาศก็เริ่มเย็นยะเยือก จนรู้สึกเหมือนถูกกดทับ หนึ่งในวิญญาณทหารที่อยู่ด้านหน้าพวกเขา ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ มันไม่ได้มีเสียงเดิน หรือแม้แต่เสียงหายใจ มีเพียงความเงียบที่แทรกซึมทุกอณูของอากาศ เราถูกขังอยู่ที่นี่ เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของพวกเขาทุกคน เสียงนั้นเหมือนกับมีคนพูดเข้ามาในจิตใจโดยตรง พวกเขาพยายามถามว่าวิญญาณนั้นต้องการอะไร แต่ไม่มีคำตอบ นอกจากเสียงโหยหวนของความทุกข์ทรมาน วิญญาณทหารคนนั้นเปิดปากเล่าถึงคำสาปที่ถูกมัดพวกเขาไว้ในป่าช้านี้ ว่าในคืนที่ถูกโจมตี พวกเขาไม่ได้เพียงแค่ถูกฆ่า แต่ยังถูกสาปให้ต้องเฝ้าปกป้องดินแดนนี้ จนกว่าคนในหมู่บ้านจะทำพิธีสวดเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ แต่คนในหมู่บ้านต่างก็ลืมเลือนเรื่องนี้ไปจนหมดแล้ว วิญญาณเหล่านี้จึงเฝ้ารอคอยความช่วยเหลือ ฟิลเสนอว่าจะช่วยหาทางปลดปล่อยพวกเขา แต่เตยกลับไม่เห็นด้วย มันเป็นแค่เรื่องโกหกของวิญญาณ เราต้องหนีออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้ เขาตะโกนออกมา แต่ทันใดนั้น วิญญาณทั้งหมดก็หายตัวไป ทิ้งไว้แต่หมอกที่หนาขึ้นเรื่อยๆ และความเงียบที่น่าสะพรึงกลัว พวกเขาตัดสินใจจะวิ่งกลับไปยังหมู่บ้าน แต่เส้นทางที่เคยเดินมากลับดูเปลี่ยนไป ทุกก้าวที่พวกเขาวิ่ง ดูเหมือนจะพาพวกเขากลับมาที่จุดเดิม เด่นเริ่มท้อใจและตะโกนว่า เราไม่มีทางออกจากที่นี่ เราจะติดอยู่ในป่าช้าแห่งนี้ไปตลอดกาลเหรอ แสงจากไฟฉายเริ่มหรี่ลง แบตเตอรี่กำลังจะหมด เด็กๆต่างเริ่มหมดหวังกับการหาทางออกจากป่าช้า เสียงหัวเราะเบาๆที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน เริ่มดังขึ้นรอบตัวพวกเขา พวกเจ้าคิดว่าจะหนีพ้นเหรอ เสียงหัวเราะที่ดังรอบตัวทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนโดนล้อมรอบด้วยความมืดที่แสนหฤโหด แต่ในขณะที่พวกเขากำลังสิ้นหวัง ฟ้าก็เหลือบไปเห็นเงาหนึ่งที่ไม่เหมือนกับเงาอื่นๆ มันเป็นเงาของหญิงสาวที่ยืนอยู่ไม่ไกล เธอสวมชุดสีขาวซีด และมีแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศก ฟ้าสังเกตเห็นว่า หญิงสาวคนนั้นน่าจะคือออนที่หายตัวไปเมื่อ2 ปีก่อน เธอพยายามจะเดินเข้าไปใกล้ร่างนั้น แต่ร่างของออนก็โบกมือห้าม พร้อมกับใช้ปากพูดบางอย่างที่ไม่มีเสียงออกมา ทว่าฟ้ากลับเข้าใจได้ทันที เธอกำลังบอกให้ฟ้าหยุดและฟังคำสั่งของเธอ เธอต้องทำพิธีให้พวกเขา คำพูดของออนดังขึ้นในหัวของฟ้า ทำให้เธอเข้าใจว่าออนกำลังพยายามช่วยพวกเขาให้ออกไปจากป่าช้า ฟ้าพยายามรวบรวมความกล้าและบอกเพื่อนๆว่า เธอได้ยินเสียงของออนที่บอกให้พวกเขาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ กล้ากับตู่พยายามที่จะไม่เชื่อ แต่พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นในสถานการณ์นี้ ฟิลมองไปที่ออนและถามเธอว่าพิธีนั้นต้องทำอย่างไร ออนพยักหน้าช้าๆ และชี้ไปยังต้นไม้ใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางป่าช้า เมื่อพวกเขามาถึงต้นไม้ใหญ่ ออนก็เริ่มแสดงท่าทางที่เหมือนกับจะบอกขั้นตอนการทำพิธี โดยใช้มือวาดวงกลมบนพื้นดิน และเอ่ยปากพูดคำบางอย่าง แต่เสียงของเธอไม่ได้ออกมา เพียงแต่ปากของเธอกำลังขยับ ฟ้าจึงต้องเลียนแบบท่าทางของออนอย่างตั้งใจ และขอให้เพื่อนๆทำตาม พวกเขาช่วยกันขุดดินตรงกลาง และวางก้อนหินเรียงเป็นวงกลม ก้อยที่ถือไฟฉายเริ่มทำหน้าที่ส่องแสงให้เพื่อนๆ ทำให้เพื่อนๆเห็นว่าต้องทำอะไรบ้าง ในขณะที่หมอกขาวหนาแน่นรอบตัวพวกเขา ยิ่งเพิ่มความเยือกเย็นขึ้นทุกที ขณะที่พวกเขากำลังทำพิธีนั้น วิญญาณของทหารที่วนเวียนอยู่ในป่าช้า ก็เริ่มปรากฏตัวอีกครั้ง คราวนี้พวกเขาไม่ได้แสดงอาการโกรธแค้นหรือพยายามหลอกหลอน แต่เพียงยืนมองด้วยสายตาที่ดูหมดหวัง พวกเขารอคอยการปลดปล่อยจากความทุกข์ที่ถูกมัดไว้ จุดไฟเถอะ ฟ้าตะโกนออกมาท่ามกลางความเงียบ แล้วตู่ก็รีบนำไฟแช็กมาจุดไฟลงไปตรงกลางวงหินที่พวกเขาสร้างขึ้น ไฟเริ่มลุกไหม้อย่างช้าๆ แสงไฟส่องสว่างในความมืดของป่าช้า เสียงโหยหวนของวิญญาณค่อยๆเงียบลงเมื่อแสงไฟเข้ามาแทนที่ ขณะที่พวกเขากำลังทำพิธีอยู่นั้น วิญญาณของหัวหน้าทหารค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ร่างของเขาดูซีดเซียวและเปื้อนเลือด เราขอขอบใจพวกเจ้าที่พยายามจะปลดปล่อยเรา แต่พิธีนี้ยังไม่สมบูรณ์ เขาพูดด้วยเสียงที่เหมือนจะสะอื้น ฟิลถามด้วยความกลัวว่า แล้วเราจะต้องทำอะไรอีกล่ะ หัวหน้าทหารอธิบายว่า การปลดปล่อยวิญญาณต้องใช้ชีวิต เพื่อแลกกับอิสรภาพของวิญญาณทั้งหลาย มีเพียงชีวิตเดียวเท่านั้น ที่จะช่วยปลดปล่อยพวกเขาจากคำสาปนี้ แต่กลุ่มเพื่อนต่างไม่ยอมเสียสละใคร เพื่อแลกกับชีวิตของคนอื่น พวกเขารู้สึกว่าการเสียสละเพื่อนของตัวเองเป็นสิ่งที่ผิดและไม่ยุติธรรม ต้องไม่มีใครตาย เด่นพูดออกมาเสียงดังด้วยความมั่นใจ เราจะหาทางอื่น วิญญาณหัวหน้าทหารยิ้มเยาะอย่างเยือกเย็นและพูดว่า ถ้าพวกเจ้าไม่ยอมแลก พวกเจ้าก็จะไม่มีวันได้ออกจากที่นี่ แล้วเสียงหัวเราะของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง หมอกขาวเริ่มห้อมล้อมพวกเขาอีกครั้ง จนไม่สามารถมองเห็นทางออกได้เลย ในช่วงที่ทุกอย่างกำลังสิ้นหวังอยู่นั่นเอง ออนที่ยืนมองดูเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ ก็ยื่นมือออกมา และร่างของเธอก็ค่อยๆเดินเข้าหาหัวหน้าทหาร ถ้าชีวิตเดียวที่ต้องใช้ คือชีวิตของฉันเอง ฉันยอมเสียสละ เธอเอ่ยปากพูดออกมาเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ที่เธอหายตัวไป แสงสว่างที่มาจากร่างของออนค่อยๆลอยออกมา วิญญาณของเธอถูกเผาผลาญไปด้วยแสงแห่งการเสียสละ ร่างของวิญญาณทหารทั้งหมดเริ่มสลายหายไปทีละน้อย หมอกขาวที่ปกคลุมป่าช้าก็ค่อยๆสลายตัวไป พร้อมกับเสียงกรีดร้องของเหล่าวิญญาณที่ค่อยๆเงียบลง ฟ้าและเพื่อนๆมองดูภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งเศร้าใจและรู้สึกขอบคุณออน ที่ยอมเสียสละตัวเองเพื่อให้พวกเขาได้หลุดพ้นจากคำสาปนี้ ร่างของออนหายไปในแสงสว่าง และกลายเป็นผงฝุ่นที่ลอยขึ้นสู่ฟ้า เมื่อหมอกสลายตัวลง พวกเขาก็พบว่า ป่าช้าที่ดูน่ากลัว ได้กลายเป็นเพียงป่าทั่วไปเท่านั้น รอยเท้าเก่าๆที่เคยเห็นก็จางหายไป พวกเขาสามารถมองเห็นท้องฟ้าสีดำที่เต็มไปด้วยดวงดาวได้อีกครั้ง ความเยือกเย็นหายไป แทนที่ด้วยอากาศที่สดชื่นของป่ากลางคืน พวกเขาทั้ง6คนเดินออกจากป่าช้าได้อย่างปลอดภัย ฟ้าเป็นคนที่หยุดยืนอยู่ที่ป้ายไม้เดิมที่เคยเตือนว่า ห้ามเข้า เธอมองไปที่ป้ายและรู้สึกว่ามันมีความหมายลึกซึ้งมากกว่าที่เคยเข้าใจ ขอบคุณนะออน ฟ้าพูดเบาๆ พร้อมน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม ก่อนที่จะหันกลับไปและเดินตามเพื่อนๆที่รออยู่ หลังจากคืนนั้น เด็กๆทั้ง6คนก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกเลย พวกเขาเก็บเป็นความลับไว้กับตัว และพยายามลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปตลอดชีวิต แต่บางครั้งในช่วงกลางคืน ฟ้ายังคงฝันเห็นภาพของออนที่ยิ้มอยู่กลางหมอกขาวในป่าช้า และได้ยินเสียงของเธอพูดว่า ไม่เป็นไร ฉันได้กลับบ้านแล้ว และในทุกปี เมื่อถึงวันครบรอบการหายตัวไปของออน พวกเขาทั้ง6คนจะกลับไปที่ป่าช้านั้น เพื่อจุดธูปและสวดมนต์ให้กับออน และวิญญาณของทหารที่เคยหลงทางในที่แห่งนั้น พวกเขาหวังว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆของพวกเขานี้ จะช่วยทำให้วิญญาณของออน และเหล่าทหารนั้นได้พบกับความสุขที่แท้จริง แต่ก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า ในวันที่พวกเขาจากโลกนี้ไป วิญญาณของพวกเขาจะถูกดึงกลับมายังป่าช้านั้นอีกครั้งหรือไม่ เรื่องเล่าของป่าช้าแห่งหมู่บ้านน้ำสาบสูญก็ยังคงถูกเล่าขานกันไปในหมู่บ้าน แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่ามันมีความจริงมากแค่ไหน เด็กๆที่เคยเข้าไปในป่าช้าก็โตเป็นผู้ใหญ่และเริ่มใช้ชีวิตตามปกติ แต่ความทรงจำที่ฝังลึกในใจยังคงย้ำเตือนพวกเขาถึงการเสียสละและความน่ากลัวของโลกหลังความตาย ความลึกลับของป่าช้าและวิญญาณที่ติดอยู่ในหมอกนั้นยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถคลี่คลายได้ และใครจะรู้ว่าวันหนึ่งอาจมีใครอีกที่กล้าเข้าไปพิสูจน์ความจริงในป่าช้าแห่งนี้ และอาจไม่เคยได้กลับมาอีกเลย